สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจนะคะ ก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยไปได้เลยนะคะ ก็ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัว Judgement Tarot นะคะ คนที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวคลิกลิงก์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิป หรือแอดไลน์ได้หรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เมย์ขออนุญาตดูพลังงานความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูว่าพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเป็นยังไงในเรื่องของความรักนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานดู energy ภาพรวมก่อน Door to personal healing นะคะ and happiness หมายเลขสามสิบสี่นะคะ Four Four Chakra นะคะ Archangel Raphael หมายเลขสามสิบแปด ใต้สำรับเป็น Financial Constant บางคนตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ และสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ก็คือการที่อยากให้ตัวเองฟื้นนะคะในเรื่องของการเงิน บางคนตอนนี้อาจจะคิดเรื่องเงินอยู่ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก เมย์มองว่าถ้าไพ่คือลักษณะเนี้ยนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการที่คุณรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความรักที่มันไม่สมหวังนะคะ เจอแต่ความรักที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มนะคะ คุณจะต้องเสียเงินเสียเวลาเสียใจนะคะ แล้วก็เสียพลังงานให้กับใครคนหนึ่งตลอดเวลา เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเดรน เหมือนคุณไม่มีพลังนะคะ ในการทำอะไร ไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงโอกาสจังหวะเวลานะคะ ที่ดี จะมีโอกาสเข้ามานะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ในเรียนรู้ในเรื่องในเรื่องของตัวคุณเอง เรียนรู้ในการฮีลตัวเองนะคะ ที่จะมีความสุขให้คุณเยียวยาตัวเองจริงๆ แล้วก็มีความสุข ไพ่ Four Chakra นะคะ จะเป็นไพ่ในเรื่องของส่วนเป็น เป็นไพ่ healing ในส่วนของเป็น Heart Chakra นะคะ ก็คือจะเป็นจักระตรงหัวใจนะคะ ก็คือเป็นการฮีลใจตัวเองนั่นแหละ เมย์มองว่าชาวราศีธาตุน้ำในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ มันเป็นช่วงของการเคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy นะคะ ที่คุณหนักคุณเหนื่อยเรื่องของความรักนะคะ มาก่อนในอดีต มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโฟกัส แล้วก็ฮีลกับตัวเองจริงๆ หรือดูแลตัวเอง หรือเยียวยาตัวเองนะคะ ไหนดูซิว่าไพ่มีอะไรจะบอกอีก Poise นะคะ อืม ขึ้นมาติดมา สาม ใบ No place No place like home นะคะ Never ending story บางคนนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เคยจบนะคะ ไม่เคยจบ ไม่เคยสิ้นนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณเองอะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นไหม มีมองคุณเองมีความมั่นใจขึ้นในชีวิตที่เป็นอยู่นะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนหนึ่งอะที่คุณเองตัดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ขาดนะคะ อยู่อย่างนี้อยู่นะคะ หมายเลข ห้าสิบ หมายเลข สามสิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบแปด อาจจะอาจจะเกี่ยวข้องอะไรระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนคุณมีความรู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอยู่ คุณกับเขาตัดกันไม่เคยขาดนะคะ เป็นลักษณะนั้น แต่ถามว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไหม มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาตลอดนะคะ ไพ่เป็นบรรณไปหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะ exchanging gift บางคนมีโอกาสที่คุณอาจจะได้รับของขวัญนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นของขวัญจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ก็ได้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่คุณอาจจะได้โชค หรือได้ของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา support ในเรื่องของการขาดนะคะ ที่คุณมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของความรู้สึกหรือความสุขนะคะ คุณจะได้รับ เอ่อ ของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าเบาขึ้น สบายขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะ ชาวราศีธาตุน้ำ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของคุณกันก่อนว่าตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มันรู้สึกว่าคุณผูกพันกับใครสักคนหนึ่งนะ ที่คุณตัดเขาไม่ขาดลืมไม่ได้ ถามว่าคุณเองมีความสุขมากขึ้นหรือยัง จากไพ่ตรงนี้คุณเองมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิต แต่ว่าคุณเองยังลืมคุณไม่ได้ ยังลืมเขาไม่ได้ หรือเขาเองก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ ต่างคนต่างมีความผูกพันกันมาก่อน เป็นคนที่ในอดีตชาติอาจจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อน เป็นสามีภรรยา เป็นพ่อแม่ลูกนะคะ เป็นพี่ชาย เป็นน้องชายอะไรเงี้ยนะคะ พี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ว่าตอนนี้ชาวราศีธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ สามถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ การใช้เวลาอยู่กับเพื่อน การใช้เวลาในการออกเข้าเข้าหาสังคม ไพ่ The Empress ขึ้นมาคุณค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดีในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเองกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เป็นไพ่ The Empress สองดาบยังมีความลังเลนะคะ มีความไม่มั่นใจ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ไม่รู้จะเลือกทางไหน เป็นช่วงเวลาที่คุณเอง มันเหมือนกับว่าลึกๆในใจคุณรู้สึกแหละว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าสมองคุณอะยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ายังลงมือทำกับสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อสิ สี่ไม้เท้านะคะ Four of Wands ควีนถือเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Six of Wands บางคนอาจอาจจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง นะว่าเป็นการจะพัฒนาดีไหมนะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ หรือจะพัฒนาบางคนคุณมีความกลัวในใจ มีความลังเล มีความสงสัยในความสัมพันธ์นี้ในตัวบุคคลนี้ในใจ แต่ถามว่าคุณเองมีความสุขไหมกับคนคนนี้แม่มองว่าคุณเองมีความสุข แต่มันเหมือนคุณเองอาจจะมี trauma หรือมี จะพูดยังไงดี เป็นปมนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างในใจที่คุณเองยังเคลียร์ไม่ได้ ยังมีความกลัวในเรื่องของความรัก บางคนคุณอาจจะเจ็บมามากๆ หรือเจ็บมาเยอะมากๆในอดีต ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมย์มองว่าคุณเองอ่ะกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิ่งที่คุณควรจะทำต่อไปเนี้ย มันคือความสุขของคุณจริงๆใช่ไหม ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้ดี มีเสน่ห์นะคะ เป็นพิเศษ นะคะ จะมีคนอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินเข้ามาชอบคุณ เข้ามาจีบคุณได้ ขยายไพ่สามถ้วยค่ะ Eight of Swords คุณจะมีความคิดความอ่านนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมามากกว่าช่วงที่ผ่านมามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น เริ่มเห็นแสงสว่างในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ไพ่ The Empress ขยายค่ะ หนึ่ง โอ้ คุณมีโอกาสมีโชคลาภนะ ในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณรอให้ใครสักคนหนึ่งจริงจังกับคุณ หรือว่า คอมมิตกับคุณ มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ มันจะเป็นของขวัญที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ บางครั้งมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่บอกว่าคุณ manifest เอา เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองเฝ้าฝันมาตลอด นะคะ เหมือนพลังงานของคุณเองอะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณณช่วงนี้ อ่า ไพ่สองดาบค่ะ ขยายไพ่สองดาบสองถ้วย เหมือนคุณกำลังจะคิดแหละว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี นะคะ คุณเอง เอ่อ จะไปต่อกับเขาไหมนะคะ จะรักเขาดีไหม แต่ถามว่าคุณรักเขาไหม ไม่มองว่าหัวใจคุณน่ะ บอกว่าคุณเองอะรักเขา มีความรู้สึกดีๆให้เขา แต่ว่า คุณเองยังไม่ชัวร์มากกว่านะคะ เนี่ยมันเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ Queen of Swords บางคนคุณอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน เคยแต่งงานมาก่อน แต่ตอนนี้หย่าแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอคุณเอง ที่คุณเองจะต้องคิดกับการที่มีใครสักคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในชีวิตอะ มันทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก แต่ถามว่าพลังงานตอนนี้หรือคนคนนี้เข้ามาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาต่อ ตอนนี้เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ Hangman ใต้สำรับเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไม่มองตอนตอนนี้พลังงานของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างสับสน เป็นพลังงานของคนที่สับสน เป็นพลังงานของคนที่ไม่ไว้ใจใคร เป็นพลังงานของคนที่เจ็บมาเยอะ แล้วเหมือนคนมีปมมีอดีตอะค่ะ ไม่กล้ารัก ไม่กล้าเปิดใจใคร เพราะกลัวเจ็บอีก แต่ถามว่าคุณเองอึดอัดไหมกับการที่ตัวเองเป็นแบบนี้ ไม่ว่าคุณเองอึดอัดมาก เพราะลึกๆในใจอะคุณเองรักคนคนนี้อยู่ แต่ตอนนี้พลังงานของคุณที่มีอะ มันเป็นควีนถือดาบ คือคุณตั้งแง่กับคนคนนี้ตลอด คุณไม่ไว้ใจเขานะคะ คุณกลัวว่าเขาจะมาหวังอะไรจากคุณหรือเปล่า บางคนคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาดีแล้วดูแลคุณดีมากๆ แต่คุณ ดันไม่ไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ แต่จริงๆอะพลังงานของคุณตอนนี้ค่อนข้างดีนะ นะคะ แต่แค่สับสนเฉยๆ เป็นพลังงานของคนที่สับสน เป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้จะไปทางไหน อาจจะเป็นแค่บางคนที่เขาที่คุณอาจจะดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วคุณก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถที่จะเคลียร์ตัวเองหรือจริงมาจริงจังกับคุณได้ไหมนะคะ คุณก็เลยเป็นควีนถือดาบที่พยายามตั้งกำแพงแล้วก็ตั้งคำถามกับเขาตลอดเวลานะคะ คุณไม่ได้ยอมแหละถ้าไม่ดูจากไพ่ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันว่า เอ่อ คนที่ชาวราศีธาตุน้ำดิวอยู่เนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เมย์รู้สึกว่าตอนนี้สมองกับหัวใจคุณอะไม่ได้เป็นเพื่อนกัน สมองบอกอีกอย่างนะคะ แต่หัวใจอะบอกอีกอย่างนะ เหมือนคุณอยากเปิดใจให้กับคนคนนี้ อยากเปิดใจให้มีความรักอีกครั้งหนึ่ง บางคนคุณอาจจะเจอคนคนนี้ในช่วงที่คุณกำลังเยียวยาตัวเองนะคะ จากความรักเก่าๆ จากบาดแผลเก่าๆ คุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คนคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเป็นไพ่เก้าถ้วย คุณเหมือน wish fulfillment ของเขา คุณเหมือนฝันที่เป็นจริงของเขานะคะ เขาชอบคุณมาก เขาพึงพอใจในตัวคุณมากนะ ไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา เก้าดาบ เขาเองค่อนข้างเครียดในเรื่องของคุณพอสมควร นะคะ เครียดมากๆนะ คิดถึงคุณตลอดเวลา ต้อง อ่า มีเรื่องให้ต้องคิดเกี่ยวกับคุณตลอดเวลานะคะ ไพ่สิบไม้เท้า เหมือนกันนะ เหมือนเขาเองไม่รู้ว่าคุณเองคิดหรือรู้สึกยังไงกับเขาอะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็ได้ ไหนดูซิ สามเหรียญไพ่เดท เมย์มองว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะสร้างนะคะ อนาคตร่วมกันกับคุณ นะคะ มันเหมือนคนคนนี้เขาอาจจะบอกคุณก็ได้ว่าเขาไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะทำร้ายคุณนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณเสียใจ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ คนคนนี้ไพ่มองว่าตัวเขาเองอะอยากจะทำให้คุณมีความสุข เขามั่นใจว่าตัวเขาเองทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีได้ แต่เขาตัวเขาเองไม่รู้ว่าคุณเองคิดและรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่ Nine of Cups ค่ะ หกดาบ Six of Swords เก้าไม้เท้า บางคนเขารู้สึกว่าทำไมกำแพงในใจคุณสูงจัง บางคนเขารู้สึกว่ากำแพงคุณสูงมาก แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเองอะจะ จะข้าม อ่า จะข้ามกำแพงคุณได้ไหม นะคะ เมย์มองว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเข้าหาคุณแบบช้าๆ จะแบบค่อยๆละลายกำแพงในใจของคุณนะคะ ถามว่าเขาเองเข้าไปในใจคุณหรือยัง เมย์มองว่าเขาเข้าไปแล้วนะ แต่คุณเองแค่ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ คุณอาจจะติดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่คุณเองจะเปิดให้เขาจริงๆในการเข้ามานะคะ ไพ่ Eight of Wands เอ้ย ขยายไพ่สิบไม้เท้าค่ะ Ten of Wands Nine of Swords เขาเป็นนักสู้ <laughs> อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมภ์ ตุลย์ เมถุน คนคนนี้เขาเป็นนักสู้ค่ะ หนักเหนื่อยแค่ไหนเขาก็จะสู้เพื่อพิชิตใจคุณให้ได้ เขาก็จะสู้เพื่อชนะใจคุณให้ได้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ คนคนนี้ เขาเหนื่อยไหม เขาเหนื่อยแต่เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขายังจะไปต่อ ขยายไพ่สามเหรียญค่ะ สิบถ้วย สิบถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งของคุณกับเขานะคะ สาม สามเหรียญขยายตรงสี่ไม้เท้าที่เป็นการสร้างครอบครัว อยากเรียนรู้คุณเพื่อเป็นการสร้างครอบครัวยาวๆไปในอนาคต แล้วก็สิบถ้วยคือเขาเองก็อยากที่จะศึกษาความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายคือการแต่งงานหรือการอยู่กันระยะยาวเป็น long term นะคะ เลยเป็นลักษณะประมาณนั้น คนคนนี้เขารักคุณนะ เขาไม่ได้หวังอะไรจากตัวคุณนะคะ เขารักแบบจริงใจ ใต้สำรับเป็นไพ่สองถ้วย เอ้ย สองเหรียญนะคะ เขามีความไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณจะเอายังไงต่อกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเป็นคนถือไพ่เหนือกว่า บางคนดีลกันมาแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เอ่อ ไม่เห็น never ending story เนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ no place feel like home เนี่ย บางคนคุณยังมีการยึดติดนะคะ กับเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆอยู่นะคะ ต่อให้คนคนนี้เข้ามา คุณเองก็อาจจะยังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้คนคนนี้นะคะ เขาเองก็ยังไม่มั่นใจหรือยังไม่ได้ชัวร์ว่าคุณเองอะสามารถที่จะลืมคนเก่าๆได้ หรือคุณเองสามารถที่จะรักเขาได้ไหม แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการกับคุณคือความสัมพันธ์ระยะยาว คือความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวนะคะ คือความสุข ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มให้กันและกัน บางคนนะคะ คนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาฮีลใจ มา มาฮีลใจคุณนะ ฮีลใจคุณด้วยเรื่อง ด้วยความรักที่เขามีให้กับคุณ บางคนเขาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ แต่ว่าคุณเองจะเปิดใจรับเข้าไหม ไม่มองว่าอันเนี้ยให้คุณตัดสินใจเองนะคะ อย่าลืมลงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่ไม่ให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ส่วนตัวที่ไม่ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ โอเค มาดูว่าคนคนนี้ถ้าเขาพูดหรือบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะพูดหรือบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ ถ้าคนคนนี้เขาพูดหรือบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ I hide behind the material things. I know I was the di- di- I did <laughs> I know I was a distraction from your pain นะคะ เขารู้ว่าการที่คุณกับเขาคบกันน่ะ หรือการที่คุณมีเขาอะ หรือเขามีคุณอะไรเงี้ย คือบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาอะเป็น เป็นคนที่เบี่ยงเบนความเจ็บปวดของคุณมากกว่านะคะ เหมือนประมาณเข้ามาฮีลใจคุณก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนคั่นเวลาก็ได้นะ I hide behind material thing บางครั้งคนคนนี้เขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกความรักหรือความรู้สึกให้คุณเห็นแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนเขาเองซ่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณ บางคนเขาเลือกที่จะไปโฟกัสกับงานหรือกับเงินมากกว่าอะไรเงี้ย I am not available บางคนเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่กับทุกคนนะ I will wait for you I will wait for a sign from you and we both know I am not the one for you. You speak to me through music บางคนคุณอาจจะมีเพลงที่ชอบเหมือนกัน มีเพลงที่ชอบคล้ายกันนะคะ คนคนนี้เขามีความไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ใช่ของคุณไหมนะคะ จากพลังงานของไพ่สองเหรียญ บางคนเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว แล้วยังไม่ว่างหรือยังไม่พร้อมมากพอที่จะมาดูแลคุณตอนนี้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม คนคนนี้เขารักคุณ แล้วเขากำลังรอสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะ ว่าคุณเองเนี่ยจะไปต่อกับเขาไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองถือไพ่เหนือกว่า เป็นลักษณะนั้น ดูว่าเขาจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำต่อคะ You deserve better บางคนเขารู้สึกว่าคุณเองอ่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ ถ้าเขามีใครอยู่แล้วเนี่ย เขาจะบอกคุณว่าคุณเองอ่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะนะคะ เพราะว่าเขาเองตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถจะเคลียร์ตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าอยากจะเคลียร์ตัวเองไหมอยาก I can't be with you นะคะ บางคนเขาบอกเลยว่าเขายังไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้ตอนนี้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารัก อยากไปถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวไหม เขาอยากนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะติดเรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตตอนนี้ แต่เมย์มองว่าพลังงานที่เมย์ได้เนี่ย เขาไม่ปล่อยคุณไป Can we be together again ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คบกันอยู่นะคะ หรือมีปัญหากันอยู่ เขาอยากจะถามคุณว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งได้หรือเปล่านะคะ Next level เขาอะกำลังเคลียร์ตัวเองนะคะ คนคนนี้ แล้วเขากำลังรอทราย รอสัญญาณจากคุณอยู่ว่าคุณเองอะพร้อมไหมกับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับคุณไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ได้อ่ะ <laughs> จบนะคะใบนี้ Marry me เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากมีครอบครัวกับคุณนะคะ เขารักคุณแล้วรักคุณมาก เป็นรักที่แบบไม่ได้หวังอะไร อยากดูแล อยากเอาใจใส่นะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะ อืม อยากให้คุณมีความสุข บางคนเขาอาจจะรู้ว่าคุณเองอะเสียใจมากๆมาก่อนในอดีตนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากเป็นคนคนนั้นที่ทำให้คุณเสียใจอีก ถ้าในอดีตคนคนนี้มีใครก็ตามนะคะ หรือว่าเขาเองอยู่ในความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย เมย์มองว่าเขาเองจะไปเคลียร์ตัวเองเพื่อกลับมานะคะ เพื่อที่จะพร้อมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เอ่อ เป็น financial and career ไพ่มัน มัน มัน มันกระเด็นออกมาแต่เมย์จะไม่เอานะ รู้สึกว่าบางคนนะคุณเองตอนนี้ที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ หรือว่าสาเหตุที่เขาเองอาจจะยังไม่พร้อมจะเป็นในเรื่องของการเงิน หน้าที่การงานหรือการเงินก็ได้นะคะ บางคนเขาอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย มันก็เลยยังไม่พร้อม เนาะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่พลังงานอนาคตเมย์รู้สึกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากอยู่กับคุณนั่นแหละ นะคะ แต่เขาแค่ไม่มั่นใจว่าคุณเองอะ อยากอยู่กับเขาหรือเปล่านะ โอเค ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรชาวราศีธาตุน้ำคะ True Love This is the romance of a lifetime แอนรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขา ถ้าคุณให้โอกาสคนคนนี้เขามีเขาเขาเป็นเออเขามีโอกาสที่จะเป็น รักแท้ของคุณได้นะคะ Passions Allow your heart and soul to sing with joy มันเหมือนไพ่อยากจะให้คุณเปิดใจอะ ยอมรับนะคะ สิ่งดีๆนี้ไหม ยอมรับ นะคะ ในตัวเขายอมรับในความรักครั้งนี้ ยอมรับโอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย คุณกับเขามี passion ต่อกันสูงมากนะ ไพ่ pay attention to the red flag the sign are sending you บางคนนะคะ คุณอาจจะ ถ้าเขาเองยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองนะ ไพ่มันขึ้นมาว่า เอ่อ เหมือนเตือนว่าอย่าเพิ่งที่จะไปให้อะไรเขานะคะ ให้รอให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อน มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาอาจจะเคลียร์ตัวเองได้เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้คุณดูเขาไปก่อน นะคะ เป็นพลังงานของ Queen of Swords ไปก่อน ก็คือแบบ ตั้งกำแพงใส่เขาไปก่อนนั่นแหละถูกละ ให้เขาพยายามเข้าหาคุณให้เขาพิสูจน์ตัวคุณจะดีกว่า นะคะ Forgiving and learning นะคะ As you release and heal the past you experience more love in your present moment ไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณอะ ให้อภัยในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเขานะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเขาหรือคุณกับแฟนเก่าหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตที่มันเป็นความผิดหวังมาก่อนในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากมัน นะคะ แล้วก็ enjoy กับ อ่า ชีวิตปัจจุบันช่วงเวลาปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้โอกาสความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ ไพ่สำหรับเป็นไพ่ Stay optimistic about your love life Positive thinking and faith will bring you romance ไพ่อยากจะให้คุณคิดบวก นะคะ แล้วคุณจะดึงดูดความรักดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ซึ่งถ้าตอนนี้คุณยังแบบพลังงานไม่บวก แบบบวกไม่เต็มที่นะคะ หรือว่ายังแบบติดแอบพลังงานลบๆอยู่ หรือคิดลบๆอยู่เนี่ย พยายามเคลียร์ตัวเองออกไป แล้วคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ รักดีๆนะคะ ความโชคดีเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธาตุน้ำนะ อ่า โอเค มาดูว่า ไพ่ Whisper of Love นะคะ อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรัก หมายเลข สามสิบหก นะคะ Turn on your heart light นะคะ Reflect on time when you experience love มันไพ่อยากจะให้คุณอะเปิดใจ เปิดแสงสว่างในใจ ลองแบบ ลองคิดดูว่าเหมือนลองเปิดใจให้กับความรักอะค่ะ ประมาณนั้น อืม เหมือนไพ่อยากจะให้คุณคิดแต่เรื่องดีๆ ช่วงเวลาดีๆ ที่ตอนคุณมีความรักอะ มันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนที่เข้ามาจะทำให้คุณเสียใจเสมอไปนะ สำหรับชาวราศีธาตุน้ำ หมายเลข สิบแปด นะคะ Embrace Embrace your emo embrace your emotions allow your feeling to surface and to be accepted บางคนตอนนี้ชาวราศีธาตุน้ำคุณเองอาจจะปฏิเสธความรู้สึกตัวเอง หรือไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกเต็มที่นะคะ ก็อาจจะไพ่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้คุณเปิดใจให้เต็มที่ ปล่อยให้ตัวเองยอมรับความรู้สึกที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูไปในแต่ละวันนะคะ แบบไม่ต้องรีบเนาะ โอเค มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวเมย์ขอดูซิว่าแบบราศีที่ธาตุน้ำอ่ะจะคุยมีอะไรบ้าง ธาตุลมนะคะที่ให้บอกไปลมกุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่อาจจะไม่ชัดขนาดนั้น แต่ไม่ว่าเด่นๆก็จะมีธาตุน้ำกับธาตุลมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณช่วงนี้นะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย